มาทำบุญมีพระพุทธรูปผ้าไตรจีวร ในทางโลกก็สมมติกันว่าถึงข่าวตกปีไม่ดี อย่างนั้นอย่างนี้ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ปีชงปีอะไรก็กันไปแต่ในทางพุทธศาสนาไม่ต้องตกใจ มีความมุ่งมั่นตั้งมั่น พระคุณเจ้าพระอาจารย์ศึกษามาหมดแล้วประสบการณ์ 20 กว่าปี มีอย่างเดียวคือทำบุญ อุทิศให้แก่ตนเอง ให้เจ้ากรรมนายเวรที่มาถึงตัว ง่ายๆ เราเป็นชาวพุทธไม่ต้องไปผูกหมอดูดวงไปดูนั่นดูนี่ สุดท้ายก็พูดไปไกลก็ต้องวนมาที่เดิม และก็ทำไม่ตรงสภาวะ ตรงๆเลย เมื่อติดขัดถึงเบญจเพส 25 ปีชง ตกปีไม่ดี ภาษาบ้านเราก็ว่าคอขาดอะไรก็แล้วแต่ ขัดข้องไปหมดเลย สุขภาพการงานการเงินการดำเนินชีวิต ดังนั้นในทางธรรมะก็คือ เราเกิดมาทำทั้งกุศลและอกุศล ในช่วงนี้อกุศลมาให้ผล บาปให้ผล วิธีเดียวคือทำบุญเบิกทาง ดังนั้นเมื่อถึงข่าวแบบนี้ชาวพุทธตัวจริง วัดป่าคำสมบัติที่ได้ทราบ ที่มีความตั้งมั่นมุ่งมั่นไม่หวั่นไหวในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็มาทำบุญอุทิศให้แก่ตัวเอง วันนี้พระคุณเจ้าพระอาจารย์จะพากล่าว ชีวภัตตานิ อาหารมี3อย่างสังฆทานคือมัตตกาภัตผู้ตายไป ภัตตานิภัตทั่วไปไม่ระบุ แต่วันนี้เราจะระบุชีวภัตตานิคือข้าพเจ้าซึ่งยังมีชีวิตอยู่ ชื่อนี้ชื่อนี้ บุญนี้มาเกื้อหนุนมาค้ำชู และในช่วงนี้ก็ถือศีลเจริญสติ สวดมนต์ภาวนา เรียกว่ามีการสำรวมมากกว่าปกติ อย่าเผลอตัวไปในทางที่เพลิดเพลินมากเกินไป ในช่วงที่อกุศลให้ผลเมื่อทำบุญแล้วเราก็อยู่ในศีลกินในธรรมมันไหว้พระสวดมนต์เป็นโอกาสดีด้วย จะได้สร้างบุญมากขึ้น ทีนี้เมื่ออกุศลนี้ละลายไป บุญนี้จะเกื้อหนุน บุญเก่าที่เราทำก็รออยู่ ก็จะบวกกันคูณสอง ความเจริญจะเกิดขึ้น กายวาจาใจอยู่ดีมีสุขทางโลกทางธรรม และหากมีโอกาสก็ไปปล่อยชีวิตต่อชีวิต อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร สัตว์ที่เราเคยกักขังเคยฆ่าเคยทรมานมาเป็นอาหาร เราเอาชีวิตนั้นต่อชีวิตอุทิศให้เขา ออกชื่อนามสกุล ให้เจ้าการบัญชีเป็นสักขีพยาน พระแม่ธรณีเป็นสักขีพยานว่าข้าพเจ้าได้มาปล่อยชีวิตสัตว์ที่จะถูกฆ่าถูกกักขังทรมานวันนี้ได้มาปลดปล่อย อานิสงส์นี้ก็ขอให้ข้าพเจ้ามีอายุมั่นขวัญยืน มีชีวิตครบอายุไขที่ได้นำมาเกิดที่ได้เกิดมา ง่ายๆ สบายๆ ดังนั้นเป็นโอกาสดีด้วยซ้ำไป เราได้ทำบุญโดยเจตนาตั้งใจ ญาติพี่น้องลูกหลานพี่ป้าน้าอาก็ได้มาร่วมบุญกัน และเป็นการเกื้อกูลพุทธศาสนาโดยตรงผ้าไตรจีวร เป็นผ้าที่ใช้งานได้จริง ได้ข่าวว่าตั้งใจไปแสวงหาที่ร้านบอกไซส์บอกเรียบร้อยเซอร์ไพรส์พระอาจารย์นั่นนี่เป็นบุญที่สุดเลย ถวายในพุทธศาสนาพระพุทธรูปอานุภาพแห่งพุทธะนำพานำทาง ให้มีเดชมีตบะมีเดชะ อกุศลก็จะมาลายหายไป ดังนั้นชาวพุทธตัวจริงที่มีความเข้าใจมุ่งมั่นตั้งมั่นอย่าหวั่นไหวไม่ต้องตกใจไม่ต้องไปแก้นั่นแก้นี่ผูกหมอดูดวง มาทำบุญในพุทธศาสนา อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรที่มาถึงตัวอกุศลที่มาให้ผล ก็คืออุทิศบุญให้แต่ตัวเราเอง วันนี้ทำบุญให้ตัวเอง ทุกๆท่านวันนี้ทำบุญให้ตัวเอง จะมีช่วงอุทิศคือออกชื่อนามสกุลนะ ดังนั้นขอให้มุ่งมั่นตั้งมั่นตั้งใจ สบายใจเมื่อมีความเข้าใจ ท่านก็จะไม่คลางแคลงใจต่อไปจะได้พากล่าวถวายทาน ให้แก่ตัวเอง อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรที่มาถึงตัว เพื่อความสุขความเจริญจะได้เกิดขึ้นอนุโมทนา